นั่นแหละเออ เออหลับตาเลยหลับเลย
เออ แอบยืนหลับ
เมื่อคืนนี้ดึกไม่ใช่เหรอหลับเลย
เออ
เรามองรวม
เรามองรวมๆระวังตาเหล่นะโปถอดแว่นออก
ๆเฮ้ยจริงๆตรงนั้นเก้าโมงว่ะ
อ้าว
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรปกติก็นัดเผื่อไว้ครึ่งชั่วโมง
เขาเผื่อ
อ๋อเขาเผื่อแล้วใช่ไหม
เผื่อให้แฟนคลับแล้วใช่ไหม
มาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มาแล้วมาแล้ว เออฝั่งนู้นฝั่งนี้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  เออ โอ้แม่อ้อยมาส่องดูแล้ว
สายด้วยกัน
สายด้วยกันโอเคเราเพื่อนกัน <laughs> เข้าร่มไหมร้อนละ นี่ไงเอาตรงเนี้ย
ฝั่งนู้นเหรอ
ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเอาตรงเนี้ยใกล้ๆนี่ก็ได้ กลัวน้องร้อนไง
เป็นคนข้างๆ
มามาตรงนี้ลูกเอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ร้อน